ตัวนี้นะคะจะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้า เมื่อก่อนเนี่ยพี่ก็เป็นฝ้าเยอะมากๆ เพราะว่าทำไร่ทำนา รับจ้างหว่านข้าวหว่านปุ๋ยทำให้เป็นฝ้าสะสมมาหลายปี พอจะหายก็เพราะมาใช้ตัวนี้แหละค่ะ แต่กว่าจะใช้ตัวนี้ก็ใช้มาเยอะเหมือนกัน อะไรที่เขาบอกว่าช่วยแก้ฝ้าได้ก็ใช้ ไม่ว่าจะครีมเซรั่มหรือว่าอาหารเสริมก็ไม่เคยได้ผล แล้วครีมบางตัวนะใช้แล้วแสบหน้ามาก ออกแดดไม่ได้หน้าไหม้เลยค่ะแต่พอได้ใช้เซรั่มนิสิตตัวนี้ออกแดดได้ปกติ ไม่แสบหน้าหน้าไม่ลอกไม่เป็นขุย ที่สำคัญนะรู้สึกว่าหน้ากระชับขึ้น รูขุมขนกระชับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้เลยก็คือฝ้ากระจางลง คืออันนี้พี่ใช้มาต่อเนื่องขวดที่สอง สามแล้ว บางอย่างเราอยากให้เห็นผลเราก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะ แต่สำหรับตัวนี้ใช้ครั้งแรกก็รู้สึกว่าหน้านิ่มเลย เซรั่มของเขาก็ซึมไวมากๆ ตัวนี้นะคะปลอดภัยไม่มีแอลกอฮอล์สารสกัดจากธรรมชาติ เกลือหิมาลายัน มีเลขที่จดแจ้งถูกต้องค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวหน้านะคะ สนใจก็ลองไปซื้อมาใช้ได้ ตัวนี้พี่ซื้อมาจากวัตสันค่ะ แต่พอเข้าไปดูในเน็ตก็มีให้สั่งในออนไลน์ด้วยก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่สะดวกออกไปข้างนอกค่ะ